ในแง่ของบูรณาการนะครับ เราประสานความรู้ครับบัง การรักษาของโรงพยาบาลถือว่าเป็นหนึ่งในเทคนิควิธีที่เราใช้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด การทำเคมีบำบัด การฉายแสงหรือยา target เนี่ยเป็นหนึ่งในเสาหลัก ของการรักษาอยู่แล้ว เพียงแต่เรามองว่าในเสาหลักของการรักษาทางแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่เพียงพอที่จะไปเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป ไม่ว่าจะเป็นการโฟกัสให้คนไข้แข็งแรงขึ้น การดูแลสภาพจิตใจและโภชนาการ การ train เม็ดเลือดขาวหรือ train ภูมิต้านทานคนไข้อะครับ ให้เรียนรู้แล้วก็สู้กับมะเร็งได้ รวมไปถึงการใช้ยาต่างๆ หรือการใช้สารอาหารหรือวิตามินบำบัด เข้าไปปิดสวิตช์การเติบโตของมะเร็ง นั่นแหละครับคือสิ่งที่มีความแตกต่าง เพราะว่าในหลาย ๆ ครั้งแล้วอะครับ การใช้แผนปัจจุบันอย่างเดียวเนี่ย มันจึงทำได้แค่ตามแบบแผน แล้วก็ ประสิทธิภาพในการรักษาก็จะมีการวิจัยออกมา ระยะแบบนี้ได้ 20%นะ ระยะแบบนี้โอกาสหาย 30%นะ คำถามคือเราจะทำยังไงให้คนที่อยู่ต่อหน้าเราหรือคนไข้ของเราอะเป็น1ใน 20%นั้น เป็นคนที่ตอบสนองต่อการรักษาแขนงหลักได้ นั่นคือเหตุผลที่จำเป็นต้องมีการแพทย์แบบวิถีชีวิต มีการใช้ไลฟ์สไตล์ มีการใช้โภชนาการ มีการใช้อาหารเสริมภูมิ เพื่อเพิ่มโอกาสให้คนไข้ของเราอะครับ ตอบสนองต่อการรักษาและเอาชนะมะเร็งให้ได้ครับ